สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีวันนี้ ครูมายขอนำเสนอเว็บไซต์ที่ครูสามารถใช้ในการสร้างสื่อการสอนประเภทออนไลน์ หรือถ้านักเรียนไม่พร้อม สามารถพิมพ์เป็นใบงานให้นักเรียนทำได้ทันที พูดง่ายๆคือ เตรียมเนื้อหาครั้งเดียวได้ทั้งสองแบบ สร้างง่ายๆ แค่คลิกเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะ หน้าตาของเว็บไซต์ wordwall นะคะเริ่มจากพิมพ์ใน Google นะคะว่า wordwall นะคะ และเลือกเว็บไซต์ที่ชื่อว่า wordwall dot net นะคะ ก็จะมาหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ wordwall dot net ก็จะเป็นเว็บแอปพลิเคชันที่ง่ายในการสร้างเกมให้กับผู้เรียนนะคะ มีมากมายหลายรูปแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เมื่อเข้าเว็บไซต์ครั้งแรกนะคะ ถ้าจะให้ง่ายเราก็เปลี่ยนภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ บริเวณด้านมุมบนด้านขวามือนะคะ พอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการสมัครเพื่อเข้าใช้งานนะคะ ไปที่สมัครใช้งานนะคะ และเราก็ต้องลงทะเบียนในการเข้านะคะ แนะนำให้ sign in with Google นะคะ เพื่อทำการเลือกบัญชีในการใช้งานนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะ ตอนนี้ครูไม้ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะคะ ก็จะคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นหน้าตาว่างๆนี้นะคะ เราต้องทำการสร้างกิจกรรมนะคะ สร้างกิจกรรมก่อน ก็จะมีรูปแบบหรือแม่แบบในการจัดทำกิจกรรมการเรียนนะคะ หรือเกมนะคะ ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ ให้เราได้เลือกใช้นะคะ เช่นเกมจับคู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลากแล้ววางล้อสุ่มนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของแบบทดสอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะหลายตัวเลือกนะคะ หรือเกมอันนี้ก็สนุกน่าสนใจนะคะ ตีตัวตุ่นนะคะ เกมเรียงลำดับกลุ่ม เกมเพชฌฆาต อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ เกมหาคู่ คำสลับอักษรนะคะ นี่นะคะ คือรูปแบบหรือแม่แบบของเกมที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ เดี๋ยวจะพามาที่หน้าแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าของตัวเว็บไซต์ wordwall นะคะ ก็จะ มีวิธีการบอกนะคะง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มีรูปแบบที่เราเลือกมานะคะ หรือแม่แบบ แล้วก็กรอกเนื้อหาเข้าไปนะคะ เท่านี้ก็จะได้ตัวเกมทั้งเป็นแบบออนไลน์และเป็นแบบออฟไลน์ที่เราปริ้นออกมาเป็นเอกสารให้นักเรียนทำได้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเกมที่ เพื่อนครูหรือผู้ที่เข้ามาใช้เว็บไซต์นี้นะคะ ได้สร้างแล้วแชร์เอาไว้ นะคะ คุณครูก็สามารถที่จะเลือก นะคะ เลือกเกมนั้นขึ้นมาใช้ขึ้นมาแชร์ให้กับ นักเรียนหรือให้เราเล่นได้ อันนี้จะขอสาธิตการเล่นให้ดูก่อนนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นการลักษณะของจับคู่ภาพกับตัวอักษรนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็กดส่งคำตอบ อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่ง แม่แบบเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ จะให้เป็นเรื่องอื่นนะคะ ในลักษณะของเกมเนื้อหานี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนสลับแม่แบบได้นะคะ ในเกมเดิม อันนี้ก็จะเป็น ทำลูกโป่งให้แตกนะคะ มีระดับความยากง่ายเพิ่มขึ้นไป ก็จะ เป็นไปตามลักษณะของเกมนะคะ อย่างนี้ถอถุงเราก็ ยิงลูกโป่งให้แตก ปึ้ง อย่างนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ จะเพิ่มความสนุกสนานให้กับเด็กนะคะ หรือ เราสามารถที่จะสั่งพิมพ์เอกสารที่จะเป็น พี ดี เอฟ นะคะ ในเกมนี้ได้นะคะ ในอันนี้เนี่ยสั่งพิมพ์เป็นแบบจับคู่ นะคะ ภาพก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นี่เราก็ปริ้นใบงานชิ้นนี้ออกไปให้เด็กที่ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทั้งเป็นแบบ paper นะคะ แบบกระดาษ หรือเล่นแบบออนไลน์นะคะ โดยการแชร์ลิงก์เกมนี้ไปให้นักเรียนเล่นนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองสร้างเกมใน WordWall กันดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ไปที่ปุ่มคำว่าสร้างกิจกรรม นะคะ ครูไม้ขอสาธิตการเล่นแบบจับคู่ก่อนละกัน พิมพ์คำอะไรลงไปละกันนะคะแม่น้ำนะคะ แล้วคลิกเป็นที่รูปภาพ นะคะ ระบบนะคะของเว็บไซต์ก็จะค้นหารูปภาพที่เกี่ยวข้องกับคำที่เราพิมพ์ลงไปนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำคำนี้นะคะ ไปไว้ฝั่งตรงคำว่าคำนิยาม แล้วก็เพิ่มรายการเลือกภาพต่อไป นะคะ อ่าแต่สมมุติได้ประภาพแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะตั้งชื่อกิจกรรมนะคะ ชื่อกิจกรรมเป็น เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราก็กดที่ปุ่มเสร็จแล้ว กดที่ปุ่มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะจริงๆก็จะเริ่มเล่นได้เลยนะคะ แต่อันนี้เราก็จะมีทีมให้เราเลือกนะคะ ทีมต่างๆ นี่นะคะ มีให้เลือกเพิ่มเติมได้ อ่ะ ลองเลือกอันนี้ดูนะคะ แล้วลองกดเล่นดู อ่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็เลือกไปวางนะคะ กดค้างไว้แล้วก็ไปวาง
แล้วก็กดส่งคำตอบ
อ่ะ อย่างนี้นะคะ และถ้าเกิดอยากจะให้สนุกนะคะ เราต้องมีการแข่งขันนะคะ เราก็กดคำว่า leaderboard นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเราลงไป เหมือนเป็นการท้าว่าเราเนี่ยแข่งแล้วเราได้คะแนนเท่านี้ แล้วเพื่อนเนี่ยมาแข่งจะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ ก็จะจัดอันดับไว้ให้ นี่นะคะ มายทำได้ สี่ คะแนนนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบจุดเจ็ด วินาทีนะคะ ก็ถ้ามีคนมาทำต่อก็จะมีรายชื่อของคนที่ทำนะคะ จัดอันดับให้เป็นต้นอย่างนี้นะคะ อ่ะแล้วก็สามารถที่จะสลับแม่แบบได้นะคะ อาจจะไม่ใช่การจับคู่และอาจจะเป็นการหาคู่นะคะ ลองกดดูเป็นเกมหาคู่นะคะ อ่ะ อย่างอันนี้ก็จะมีข้อความมาขึ้นมาให้ภูเขา เราก็กดภูเขา
นะคะไปเรื่อยๆแม่น้ำก็อย่างเงี้ยนะคะทะเลนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ
หรือจะเป็นแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบ ลักษณะเกมก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ข้อไหนเป็นแม่น้ำเราก็เลือกแม่น้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็จะมีรูปแบบที่เหมาะสมในการสลับแม่แบบให้นะคะ ส่วนการสั่งพิมพ์เอกสารเป็น พี ดี เอฟ นะคะ ก็เช่นเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ เลือกสั่งปริ้นนะคะ ตรงนี้สั่งพิมพ์หรือดาวน์โหลดนะคะ ก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งตรงกับ งานที่เราให้เด็กเล่นแบบออนไลน์นะคะ ก็เอามา ใช้กับนักเรียนที่อาจจะไม่มีอุปกรณ์หรือเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ ก็จะใช้วิธีนี้ควบคู่ไปด้วยกับการใช้นะคะ ซึ่งตัวเลือกตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแก้ไขขนาดฟอนต์ รูปแบบฟอนต์นะคะ หัวของตัว เอกสารนะคะได้ ตรงนี้ก็จะเป็น รายชื่อของบุคคลที่เข้ามา เล่นเกมนะคะ ว่าได้คะแนนเท่าไหร่ แล้วก็มามาจัดอันดับจากตรงนี้ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปดูที่หน้ากิจกรรมนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เห็นว่ากิจกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มีชื่อว่าอะไรนะคะ เป็นกิจกรรมอะไร ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ส่วนตัวอยู่ใช่ไหมคะ อ่าเราก็ มาแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ หรือเข้าไปคลิก เข้าไปที่คลิกตรงคำว่าส่วนตัวนะคะ ก็จะขึ้นมาว่าเราต้องการแชร์นะคะ เราต้องการแชร์แบบไหน แชร์แบบสาธารณะนะคะ คนอื่นก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ได้นะคะ ครูคนอื่นใช้ได้ หรือเราจะกำหนดให้เฉพาะนักเรียนของเราก็มาที่กำหนดมอบหมายงานนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกให้ทุกคนใช้ได้ก็คือทำให้เป็นสาธารณะ นะคะ ก็จะมีการให้เปลี่ยนชื่อไหม ตั้งชื่อของเกมของเรานะคะ จะเพิ่มแท็บอายุ เพิ่มหัวข้อ หรือหัวเรื่องอะไรก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็กดเผยแพร่นะคะ ก็จะได้ลิงก์ ซึ่งเราสามารถแชร์ลิงก์นี้นะคะ ไปที่ Facebook นะคะ หรือ Twitter หรือใน Google Classroom นะคะ หรือจะ เอาไปฝังไว้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เราก็อาจจะเลือกแชร์ที่ Facebook ก็ได้ ถ้านักเรียนเราใช้ Facebook เป็นหลักอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสาธารณะที่ทุกคนสามารถค้นหาเจอแล้วก็มาทดลองเล่นได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขเนื้อหาทำซ้ำย้ายนะคะ ตรงนี้ในจุดสามจุดด้านนี้ เห็นไหมคะว่า wordwall นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูก็จะนำ เกมเหล่านี้นะคะ ไปให้นักเรียนได้เล่นเพิ่มสีสันความสนุกในห้องเรียนให้สนุกยิ่งขึ้นนะคะ เล่นผ่าน สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต iPad นะคะ หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่มีอุปกรณ์เนี่ย ก็ปริ้นใส่กระดาษให้นักเรียนทำได้เช่นกันนะคะ ทำให้กิจกรรมในห้องเนี่ยเป็นกิจกรรมแบบ Active Learning นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูไม้ก็ขอ อนำเสนอ wordwall นะคะ แล้วคุณครูลองไปเลือกเล่น เกมต่างๆที่มีให้มากมายนะคะ ใน ตัว เว็บแอปพลิเคชันนี้นะคะ แล้วคราวหน้านะคะ ถ้าคุณครูท่านไหนสนใจเกมไหนนะคะ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ เราจะมาทดลองสร้างแล้วสนุกไปด้วยกัน สร้างห้องเรียนให้สนุกค่ะ สำหรับวันนี้ฝากติดตามครูมายรักไอทีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ